นะคะ มา มา เริ่มเลย เอาจากขา นี่ นี่ เด้อ นี่ นี่ อันนี้บ่แม่น เอามาเอาขาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้าๆ หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10